ครับ
สวัสดีครับผมนายสมศักดิ์รอดทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลับนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ได้นำทีมนะครับท่านรองนายกแล้วก็ท่านสมาชิกอบตหมู่ที่ 4ตำบลหนองกลับนะครับอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ เราได้ออกสำรวจนะครับที่ยืนอยู่นี่เป็นพื้นที่แล้วก็ชื่อถนนว่าซอย 11 นะครับ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับนะน้ำจะท่วมเป็นช่วงๆนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เห็นสภาพถนนตรงนี้นะครับหลังจากน้ำลดลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็ทิ้งความเสียหายไปดังนี้นะครับก็ ทางอบต.หนองกลับก็รับคำร้องเรียนจากผู้ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ทำเรื่องร้องขึ้นไปก็ได้ช่างออกมาสำรวจ ประมาณการราคาแล้วนะครับเส้นนี้ยาว 3,500 เมตรนะครับ ช่างเลยคำนวณประมาณราคาปล4ปล5มาให้1,850,000 บาทนะครับ ในช่วงที่ทำ ก็ทำเรื่องนะครับทำเรื่อง เพื่อจะของประมาณในการซ่อมแซมจาก งบอุทกภัยนะครับก็อยากจะใช้คลิปวิดีโอแล้วก็เสียงนี้นะครับนะ เรียนไปถึงคณะกรรมการที่พิจารณา งบประมาณให้นะครับว่าได้ช่วยพิจารณางบประมาณ ซ่อมแซมถนนสายนี้นะครับชื่อว่าซอย 11 นะครับหมู่ที่ 4ตำบลหนองกลับนะครับอำเภอสวรรคโลกของเรานะครับ ได้รับความเสียหายเป็นประจำทุกปีนะครับเวลาน้ำมาเนี่ยน้ำก็จะท่วมนะครับท่วมไป เราเคยลงลูกรังอะไรไว้มันก็จะหายหมดนะครับ ถ้าได้งบประมาณซ่อมซึ่ง กองช่างได้ออกแบบเป็นถนนลูกรังอัดบดนะครับยกพื้นปรับพื้นให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อ ป้องกันน้ำไหลข้ามถนนในช่วงโอกาสปีต่อไปที่น้ำมันมานะครับพอน้ำมา ถ้ามันไหลข้ามได้ก็จะพาลูกรังไปนะครับแล้วก็ทำให้ถนนเสียหายนะครับชาวบ้านสัญจรลำบาก พอน้ำลดตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ได้ช่วยเหลือตัวเองนะครับใช้รถแทรกเตอร์ส่วนตัวมั่งอะไรปราบก็พอใช้งานได้นะครับซึ่งก็ไม่ถาวรนะครับก็อยากจะ ใช้เสียงนี้นะครับแล้วก็ประกอบการของประมาณนะครับให้ท่านคณะกรรมการ ได้พิจารณาอนุมัติงบประมาณนะครับในการซ่อมแซม ถนนสายซอย 11 นะหมู่ที่ 4ตำบลหนองกลับครับงบประมาณที่ตั้งกันไว้ก็ 1,850,000 กว่าบาทนะครับหวังว่าคณะกรรมการจะได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับพิจารณา สนับสนุนงบประมาณให้กับอบต.หนองกลับในการซ่อมแซมถนนนะครับเป็นการช่วยเหลือ ชาวบ้านแล้วก็เกษตรกรทั้งสองฝั่งถนนนี้นะครับซึ่งทำนากันเป็นอาชีพหลักนะครับตอนนี้ก็ข้าวก็ เริ่มหลังจากน้ำลดก็เริ่ม นะเพาะปลูกกันอีกแล้วนะครับ พอข้าวขึ้นมาพอหน้าน้ำมาน้ำก็จะท่วมประมาณนี้นะครับก็ขอความอนุเคราะห์นะครับทางคณะกรรมการได้ให้ความเห็นใจครับพิจารณาอนุมัติงบประมาณซ่อมซอย 11 หมู่ที่ 4ตำบลหนองกลับให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ